แม่หนีเลยแม่ไม่ใช่ไม่รักแล้วค่ะแต่แม่ไม่ไหวจริงๆแม่เข้ารอบมาก่อนแม่เข้ากองอ่ะเพิ่งหายแบบว่ายังไม่ถึงอาทิตย์อืม
สองคนนี้เข้ารอบเหรอ
แต่ว่าแป๊บเดียวไหมแป๊บเดียวไหม
ประมาณหกถึงเจ็ดวัน
ก็แป๊บเดียวแล้วนะพี่ต้องเนาะพูดถึงวัคซีนเราก็ฉีดไปแล้วเนาะ
ว่าไงนะมีมีว่าไงนะ
อ่าอ่าอ่าเออ ไลฟ์แล้วใช่ไหม
เมื่อกี้ไม่ได้ไลฟ์
ไลฟ์แล้วเออ
แต่เนี้ยไลฟ์ มีมี
เดี๋ยวก่อน
say hi to everyone
เวลาจะไลฟ์เนี่ยนะบอกกันก่อนคุณโกโก้คะ อืม
มีมี
ค่ะแม
พี่อยากฟัง่ภาษาพม่าจังเลยอ่ะเออ
เออเออ
မင်္ဂလာပါ
เมงกลาบาช
မ င်္ဂ လာပါနေကောင်းကြလာ
ิง เออพี่ต้องพูดว่าไงจะบอกว่าพี่เป็นเออสวัสดีค่ะดิฉันนะคะเป็น
เออ
manager อะไรอย่างเงี้ย
เอาพูดภาษาอังกฤษเลย
ไม่ภาษาภาษาพม่ามีปะ
ไม่มีค่ะแม่เป็นภาษาอังกฤษเลย
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วก็บอกว่าเป็นกำลังใจให้ฉันด้วยนะ
กินกี่กล่อง
กินกล่องเดียวค่ะ
อืมแบบนี้
ကို အားပေးကြပါ
เออ
ฉันรอฉันรอดูหมอลำอยู่นะ
ကျမကိုအားပေး နော်ကျမကိုချစ်နော်
เออ ไปไหน
ทำไมตาบวมๆร้องไห้เหรอ
ไม่ได้ร้องไห้
ภาวนาชนะจิตเอานะภาวนาชนะ
ไปไหนเนี่ยจะไปไหนหนูจะไปไหน
จะไปซ้อมต่อค่ะแม่
สู้ๆนะบ๊ายบ
เออ
ได้เลยค่ะบ๊ายบาย
าย บ๊ายบายค่ะ
อะไรลูก
พี่ก็ปกป้องหนูเด้อ
เอ
อ่าแต่ตัวแล้วหนึ่งนี่นางรูป
อขอ ขอให้พระลงโทษอย่างหนัก
นางรูปหรือเปล่า
นางลูก
นางรูปรูปมาเถอะรูปมารูปแล้วก็ไม่ได้อะไร
ปักหมุดนะครับเอาโกโก้ผู้จัดการวันนี้
โอ้โหเมื่อกี้
ยัง
มาทำอะไรครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าไลฟ์ไลฟ์ชนไลฟ์เลยเออ
วันนี้นะคะมา ทำอะไรมาถ่ายโน่นนี่นั่นนะคะ
กินไปกี่กล่อง
เอ่อครบรอบ ten years anniversary นะคะ of Miss Grand Thailand and Miss Grand International ค่ะ
มันกิน สองกล่อง คาด้าต้อง
เอออ้าวเชิญชวนคนมาดูรอบชุดประจำชาติพรุ่งนี้หน่อยครับโกโก้
คาด้าต้องสควอต อะไร
พรุ่งนี้นะคะใครที่มีบัตรแล้วก็เตรียมตัวมาให้ดีนะคะไม่ว่าจะเป็น
พรุ่งนี้ชุดประจำชาติชมฟรีไหมฮะชมฟรี
สี่เก้าเก้าครับผม
สี่เก้า
ไม่หมายถึงว่าเราดูทางแกรนทีวีฟรีแต่ถ้าเป็นรอบหมอลำอันนี้ต้องต้องมีมีบัตรนะครับมี
แต่ว่านี้เราขายชุดประจำชาติสี่เก้าเก้า
มีห้องรับ
มาดูก่อน
สี่เก้า
อ่า
มาดูนะครับคุณผู้
เก้า
สี่เก้าเก้าก่อน
ชม
แล้วก็อย่าลืมนะคะพรุ่งนี้เจอกันแน่หน้าเวที
พี่โกโก้มาไหมฮะพรุ่งนี้
รออะไรคะนอนนี่นอนนี่
มาทุกรอบนอนนี่
ไปค่ะไปเปลี่ยนดีกว่าค่ะเดี๋ยวแม่เค้กจะปล่อยโป๊อีกแล้ว
เปลี่ยนชุดนอนเหรอ
ไม่เดี๋ยวแม่เค้กจะจุดเดี๋ยวเราจะโดนอีกรอบนะคะ
อ่าเดี๋ยวแม่อยู่โดนสาบเนี่ยนะ
ใช่ bye bye ไปแล้วจบ